สวัสดีครับ สาธิตการใช้งานเครื่องฟังเสียงน้ำรั่วนะครับ วันนี้จะมา ฟังใต้พื้นนะครับตัวนี้เป็นลำโพงนะครับ ไม่เกี่ยวกับสินค้านะครับ สินค้ามีเพียงตัวนี้นะครับ วิธีการใช้งานเราก็เอามา แนบกับตัวใต้พื้นอย่างเงี้ยครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้จะ ท่อตัวนี้จะไปที่ห้องครัวนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีการเปิดน้ำนะครับ เดี๋ยวตอนลองให้เปิดน้ำดูนะครับ เหมือนว่ามีการน้ำมีการรั่วไหลออกจากท่อนะครับ ตอนนี้ไม่มีเสียงเห็นไหมครับ เปิดน้ำครับ ตอนนี้เปิดน้ำแล้วเห็นไหมครับ เดี๋ยวจะลองปิดน้ำดูนะครับ ปิดน้ำครับ เห็นไหมครับ ไม่มีเสียงเห็นไหมครับ เปิดน้ำอีกครั้งหนึ่งครับ นี่ครับ จะได้ยินเสียงน้ำไหลนะครับ เวลาเราเช็คใต้พื้นนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ เห็นไหมครับ โอเคนะครับ เอาไปใช้งานได้นะครับผม ขอบคุณครับ ปิดน้ำครับ